ครับ วันนี้ก็ วันอาทิตย์ที่ 13 พฤษภาคม 55 นะครับ วันนี้ก็ อากาศดีมากนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไง แต่ที่บ้านโยนะครับ ที่ประชาอุทิศ ที่ทุ่งครูนี้ก็ อากาศดีนะครับ ลมเยอะ ลมแรง ลมพัดมาทั้งวันเลย ตั้งแต่ตื่นเช้ามา ตอนนี้ 10:15 ตื่นมาตั้งแต่ 8 โมงประมาณนั้น ลมดีครับ ลมดี วันนี้ท่าทางจะไม่ร้อน วันนี้มานั่งในมุมนี้ดูก็ดีนะ บ้านโล่งดี ก็บรรยากาศแวดล้อมดีมันก็น่าอยู่ อยากเห็นนะว่าโยเห็นอะไรบ้าง ลองดู ด้านนู้นก็เป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็สวน โยนั่งอยู่ตรง มุมห้องนะ มุมห้องหรือเปล่า กลางห้อง รับแขกครับ ภาพย้อนแสง ตอนนี้ในห้องก็ทุกอย่างก็โล่งดีครับ นั่งอยู่ในมุมนี้ก็สบายตาดี สบายตาสบายใจ เช้านี้ก็อารมณ์ดีครับ อารมณ์ดีๆละ เดี๋ยวก็จะออกไปกินข้าว เดี๋ยวมัมมัมมัม แล้วจะกลับมานั่งทำงาน วันที่คนอื่นเขาหยุดโยทำงาน วันที่เขาทำงานเราหยุด ลมดีจังเลย อยากบอกให้อิจฉากันเล่น บ้านนี้ไม่ค่อยได้ใช้แอร์ครับ จะร้อนแค่ไหนก็ใช้ลม ดีไหม ดีไหม เดี๋ยวคงต้องไปกินข้าวละ พี่สาวรออยู่ เดี๋ยวพาพี่ไปกินข้าว พาชมวิวซะหน่อยดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บถ้าหายจากนี้ไม่ย้อนแสง ตึ๊ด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  ไปดูกันว่าข้างนอกมีอะไร เป็นไงครับ สวยไหม สวยคงไม่สวยนะ แต่เขียว เขียวสงบร่มเย็น บ้านโยก็บรรยากาศอย่างเงี้ยเราจะให้ไปพักผ่อนที่ไหนเนาะ พักที่บ้านก็เหมือนกัน พักที่บ้านก็ มีความสุขดีแล้วนะครับ เมฆน้อยแต่ก็ไม่ร้อน โอเคนะโอเค โอเคไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวนี้จะกลับมาทำงาน อัปเดตเว็บไซต์ อัปเดตข่าว อัปเดตงาน ช่วงนี้งานก็ จะยุ่งขึ้นอีก เพราะว่า มีงานใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม 5-6 รายการ ขายบ้านขายที่ขายที่ติดทะเล ขายที่ดินเปล่า ภาวนาให้ขายได้ โอเคครับก็ เท่านี้ วันนี้ สาม โน้ตด้วยเนาะ เมื่อวานมีทั้งเรื่องอารมณ์เสียแล้วก็มีเรื่องอารมณ์ดี ไม่ลงรายละเอียด แต่ว่าตอนนี้อารมณ์ดีดีมาก happy happy ได้อย่างเสียอย่าง เสียเรื่องเครียดได้เรื่องก็ดีแล้ว ไม่รู้จะได้ยินเสียงลมกันหรือเปล่า แต่ลมดีมาก โอเคครับไปละแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย